เขาบอกสีประจำวันเราก็มานั่งเราถอยหลังมาแล้วนะตอนนี้เราจะมานั่งรอตรงบันไดว่าผีจะเข้าแล้วตอนนี้เราก็มานั่งรอตำแหน่งผีเข้าเขาบอกว่าสองคนน่ะถ้านั่งเนี้ยผีเข้าทุกรายเขาบอกอย่างนี้ผมก็เลยคิดในใจว่า ผมต้องไม่ใช่รายนั้นแน่ๆเอ๊ะ เอ๊ะ พี่อาร์มก็นะฮะผมก็นั่งเอ๊ะพี่หญิงรอดไปแล้วเพราะว่าเขาบอกสองรายไงผมไม่ใช่รายนั้น นะพี่อาร์มเขาก็ไม่โดนอะไรนะครับเขาก็นั่งเฉยๆนะครับ มันเกาะขาผมแน่นเลยฮะ ถ้ามีอะไรช่วยด้วยนะช่วยอ้ำด้วย <laughs> ผมก็ไม่เรามาดูคุดกันดีกว่าใช่สิประจำวันเกิดเราจริงๆนะเนี่ย เราพี่หญิงไหนขอดูพระพิฆเนศหน่อยคืออะไรอะครับผมเขาโยนมา มาจากแหล่งหนึ่ง นะฮะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้ ผมมีแสง ส่องมาที่ผม สิ่งเหล่านั้นที่เขาโยนให้มาก็คงจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่มีแสงแน่ๆต้องมาจากแหล่งนั้นนะครับผมว่าเพราะผมเดินบ่อยนะฮะเวลาผมไปวังหลังผมจะเดินบ่อยแถวๆนั้นนะครับผมจำได้ฮะ ว่ามีเยอะเลยครับผม เพียบผมก็ ไม่ต้องปลุกเสกกันเลยแล้วล่ะมาพร้อมกรอบเลยทีเดียว <laughs> ผมก็เลยลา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 นั่งฟังเพื่อนไปเราก็อ้าวตามสบายเลยเพื่อนเอ้ยเสร็จแล้วดูกันเสร็จเรียบร้อยโอ้โหไอ้คนอินมันอินมาก เขาดูแม่นมากเลยอะนะเขาอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ แต่ว่ามันมีอยู่ 3-4 คนแน่นอนแล้วล่ะที่ไม่เชื่อเรื่องนี้นะฮะด้วยความที่รู้จักเราดีมากเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะคนนี้ฮะพี่หญิง นะครับผมก็เลย <laughs> อะไรวะจีสติง <laughs> อะไรวะพี่อ้ำนะครับก็เลยอ่ะโอเคเราก็ลงมาข้างล่างปึ๊บ ไม่เห็นผีเข้าเลย พี่อ้ำงงพี่อ้ำบอกไหนอะผีเข้าไม่เห็นเข้าเลย ลงมานั่งพิจารณาข้างล่างข้างล่างมาเฟียก็พูดเลย ไม่เชื่อระวังนะไม่ได้กลับบ้านดีแน่เอ้า มาเอ้าไม่ได้สืบเลยว่ากูลูกหลานใคร <laughs> ไม่ได้สืบเลยว่าพวกนี้เขาลูกหลานใครแล้วคนที่มาด้วยเนี่ยลูกหลานใครนะ คือแบบอะไรกันก้อนพวกคุณมาหลอกพวกเราเนี่ยแล้วเราเดี๋ยวเราแจ้งความหรือว่าเราบอกพ่อบอกแม่เรานะฮะคุณจะเดือดร้อนแน่ๆเราก็เลยแบบอะไรของเขาเนี่ยเราก็เลยบอกว่าไม่มานะอย่ามาอีกนะอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ พอเราก็ขับรถกันกลับบ้านไปบ้านของฮีท ก็ไปนั่งพิจารณากันว่ามันอะไรกันวะเนี่ย ก็ไปคุยกัน แต่เรื่องที่จริงมันมีว่า ผมว่านะบ้านพี่ฮีทเนี่ยหนักกว่าตำหนักอีกนะครับ <laughs> พี่ฮีทครับ ถ้าพี่ฮีทดูอยู่นะฮะพี่ฮีทคงจำวันนั้นได้ดีนะครับพอพี่ฮีทถึงกับว่างงไปเลยทีเดียวว่าไม่เคยเล่าเรื่องราวเหล่านี้ <laughs> แล้วทำไมผมถึงรู้เพื่อนๆที่เคยไปบ้านพี่ฮีทรวมทั้งพี่หญิงด้วยทำไมผมถึงไปรับรู้เรื่องนี้นะผมว่าบ้านพี่ฮีทอ่ะคือ น่ากลัวมากนะครับพอผมเหยียบเข้าธรณีประตูบ้านรั้วเข้าไปปุ๊บเอาแล้วขนลุกซู่เลย <laughs> พี่ฮีท ไปตำหนักนั้นน่ะผมเข้าห้องน้ำอ่ะผมยังขนลุกไม่ขนาดนี้เลย <laughs> ที่นี่ผมขนลุกเลยฮะแต่ผมก็ไม่พูดอะไรเราก็นิ่งเพราะว่ากลับมาจากที่ตำหนักนั้นก็ประมาณเกือบ ตีหนึ่งแล้วอ่ะเขาทักอะไรไม่รู้อ่ะนานมากเราก็เลยมีความรู้สึกว่า เขาทักเพื่อนเราแล้วแหละเราก็ปล่อยไป แล้วเราก็ปล่อยให้เขาพูดอะไรกันไปแล้วผม มาบ้านพี่ฮีทเนี่ยเรากะว่างี้มันดึกแล้วเรากะว่าเดี๋ยวประมาณสักตีสี่ตีห้าเราค่อยกลับบ้านเราเพราะเราบอกคุณแม่เราแล้วว่าเราไปช่วยเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับปรากฏว่าเรา เดินขึ้นบ้านเขาไปเนี่ย เขาก็แยกย้ายกันไปนั่งตรงนั้นตรงนี้แบบเอกเขนกอ่ะเพราะว่านั่งตรงนั้นมันเหนื่อยไงแล้วมันก็เบื่อด้วยแล้วมันก็เซ็งไงไอคนไม่ได้ดูก็งงไงว่าโดนทักเรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่เป็นจริงเลยนะฮะ อะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยผมก็งงมากเลย แล้วผมอกหักตอนไหนก่อนผมก็งงมากเลยนะ พอผม รู้สึกว่าเอ้าพี่ฮีทยายแล้วก็ไอ้แล้วก็ใครพี่หญิง หายไปไหนผมก็เลยถามข้างล่างว่า ทุกคนเขาหายไปไหนกันในส่วนหนึ่ง บ้านพี่ฮีทเขามีตำนาน นะแล้วก็เป็นบ้านเก่านะครับที่อยู่ ย่านเกษตรนะครับก็จะมีเป็นบ้านไม้นะครับ เป็นบ้านเก่ามีตำนานเยอะนะครับแล้วก็คนเห็นเยอะแต่ว่าผมไม่เคยรู้ประวัติบ้านพี่ฮีทเพราะผมไม่เคยไป ปรากฏว่า เขาก็เอกเขนกกัน ผมก็เลยตามหาว่า คนอื่นๆอยู่ที่ไหนก็เดินขึ้นไปบันไดปุ๊บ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 อันนี้ของจริงนะอันนี้ของจริง เดินขึ้นไปบันไดปุ๊บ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 ผีที่มันก็ของจริงนะผีกุมารของที่ตำหนักในเขาก็ของจริง เดินขึ้นไป ผมก็ไปเห็นห้องหนึ่งเขาแง้มประตูแล้วก็มีไฟสีส้มแล้วมันจะเป็น คือเราไม่เคยมาบ้านหลังนี้เราก็เลยไม่รู้พอเขาปิดไฟมืดเนี่ยไอคนที่เคยมามันก็จะเดินถูกใช่ไหมอ่ะเราเดินไม่ถูกสิครับผมก็ไปเห็นห้องห้องหนึ่งเขาเปิดไฟ สีส้มแล้วก็ประตูมันแง้มแบบแง้มมันนิดนึงอย่างเงี้ยไฟมันก็เลยลอดออกมาผมก็เลยคำไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไปเจอตู้เจออะไรก็ไปเจอประตูเนี่ยผมก็เลยเปิดเข้าไป ผมก็เห็นผู้หญิงคนนึงนะนอนห่มผ้าบนเตียงเป็นผ้าแพรนะครับสีแดงๆนอนห่มผ้าอยู่แล้วก็ไฟโคมหัวเตียงแล้วก็มีพัดลมเหมือนเป็นพัดลมเหล็กอะพัดฟื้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 อย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็นอนห่มผ้าอยู่นอนตะแคงหันหลังให้ผมผมก็เปิดเข้าไปผมก็นึกว่าจะเป็น กลุ่มนั้นเขานอนเล่นหรือว่าใครมานอนแบบมันมืดแล้วไงมันง่วงแล้วไง ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นใครสักคนหนึ่งมานอนพักหรือเปล่าผมก็เลยถามว่า ฮีทอยู่ไหนอ่ะ พี่หญิงอยู่ไหนอ่ะ ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ตอบผมว่า อ๋อ
อยู่ห้องนึง
ห้องนึง เดินไปจะมีตู้
เดินตู้
แล้วก็ผ่านตู้นั้นไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายมือนะแล้วก็เดินสุดซอยซ้ายมือมันจะเป็นห้องแบบอีกอ่ะเป็นซองอ่ะเป็นซอยบ้านเขาอะนะไม่ได้หมายความว่าซอยนอกบ้านนะนี่ซอยในบ้านเขานะแล้วก็
แล้วก็ผ่านตู้นั้นไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายมือนะ
เดินเข้าไปแล้วเดินเข้าไปเลย
ก็ตรงไปเลยตรงไปเลย
ก็
นั่นแหละนั่นแหละคือห้อง
นั่นแหละคือห้องผี ผมก็ขอบคุณครับเอ๊ะมันมีความรู้สึกว่าเขาเป็นพี่หรือเป็นผู้ใหญ่กว่าเรานะแล้วก็ขอบคุณครับ ไม่ได้คิดอะไรครับก็เดินไปตามทางที่เขาบอกมีตู้จริงๆด้วยถ้าเราไม่ได้เขาไม่ได้บอกนะผมก็คงจะโดนตู้ชนปุ้ง <laughs> เหมือนถ้ำอะ <laughs> ผมก็คงจะโดนแบบนั้นอันนี้เขาผมก็คำไปเขาบอกให้คำทางไปเพราะมันจะมีตู้ขวางทางอยู่ทางหนึ่งผมก็เดินคำอ๋อนี่มีตู้จริงๆด้วย เห็นไอ้และไอ้นั่งเล่นเกมอยู่กดมือถืออยู่ แล้วเดินเลี้ยวไปทางซ้ายมือจริงด้วยเฮ้ยใช่เลยที่พี่เขาบอกผมก็เดินตรงไปสุดซอยเพราะว่ามันจะมีอีกห้องหนึ่งไม่ใช่ซอยนี้ <laughs> ไม่ใช่ห้องนี้ผมก็ไม่เคาะผมก็เดินตรงไปติดประตูพอดีเลยแล้วมันมืดไงผมก็เคาะประตูปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ฮีทก็มาเปิด อ้าวมาได้ไงอ่ะรู้ได้ไงอ่ะข้างบนมันคือมันลึกลับมากมันมีหลายห้องมากแล้วมันเป็นตู้มีอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วก็มืดไม่ได้เปิดไฟแล้วผมมาหาเขาได้ยังไงเพราะว่ามันสุดของบ้านเลย ผมก็เลยบอกว่าอ๋อพี่สาวบอกมาพี่สาวฮีทอ่ะบอกมา <laughs> ว่า ให้เดินแบบนี้แล้วจะมาถึงห้องฮีท ทุกคนนั่งอย่างเงี้ยครับ หลอนกว่าตำหนักอีก <laughs> หลอนกว่าจีสติงผมอีก ผมก็อะอะไรกันเหรอเขาก็บอกว่าเดี๋ยว7 โมงเช้าค่อยเล่าให้ฟังแล้วกันให้เอาตะวันขึ้นก่อน เมื่อกี้เราได้คุดจากที่ที่หนึ่งมานะ <laughs> เอาตะวันขึ้นก่อนก็ได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอะไรผมก็คิดอย่างนี้ ฮีททำไมหน้าซีดขนาดนั้นเรา ฮีทไม่ได้หน้าซีด <laughs> เจ้าของบ้าน ฮีทไม่ได้หน้าซีดเปล่านะไม่ได้หน้าซีดไม่ได้หน้าซีด หน้าฮีทซีดมากเลยนะครับเป็นไรเปล่าอ่ะ ผู้หญิงพี่คนไหนเหรอบอกมาถึงห้องฮีทได้ ก็พี่คนนั้นไง ฮีทไม่ได้หน้าซีด <laughs> ผมก็ยังงงอยู่อะไรวะ โอ้ยตำหนักนู้นก็ทีแล้วมาบ้านฮีทก็เป็นอย่างนี้อีกแล้วอะไรเนี่ย พี่หญิงว่าไงหิวข้าวอะ ซื้ออะไรหม่ำกันเลย ได้ ก็ลงไปข้างล่างกันนะไปซื้อนี่มาหม่ำกลับมานั่งงงๆอยู่ข้างล่างนะฮะมาดูแม่นแคะอะไรนู่นนี่นั่นฆ่าเวลาไปนะครับเพราะมันนอนไม่หลับเวลาเราไปบ้านเพื่อนๆหรือบ้านใครเรานอนไม่ค่อยหลับเราจะ ติดที่นอนเรามากกว่านะแล้วผมก็ไม่แบบเป็นคนระวังตัวไม่ชอบไปนอนบ้านใครด้วย ถึงเขาจะไม่ทำร้ายผมผมก็ไม่นอน <laughs> ผมก็ พิจารณากันนะครับก็ลงมานั่งคุยกันข้างล่างทุกคนก็ลงมาจากข้างบนแล้วก็ลงมานั่งคุยกันข้างล่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้แล้วไปดูกันทำไม แล้วเขาก็ถามผมว่าของจริงไหมผมก็บอกว่าไม่จริงนะแต่ว่าจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่จริงก็คือว่าเขาอะจะ ให้กุมารเขาอะ มาดูพวกเราทุกคนเลย แล้ว ไม่รู้จะให้มาหาใครก่อนถ้าเกิด หนึ่งในจำนวนเราเนี่ย5 6 7 คนเนี่ยที่ไปเนี่ยนะ ใครเจอก่อนก็บอกด้วยนะเพราะว่าผมเนี่ยโดนแน่นอนเขาต้องให้ผมเห็นน่ะคือผมต้องเห็นแน่นอนผมรู้ว่าหนึ่งในนั้นน่ะผมต้องเห็นแน่นอนแล้วถ้าเกิดว่าใครเห็นน่ะ ช่วยบอกด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ปรากฏว่าเทเนฮะกลับบ้านครับไปถึงบ้าน 7 โมงเช้าโอ้โหง่วงหลับ แบบง่วงหลับเลยอะ ต้องใช้คำนี้เลยว่าง่วงแล้วหลับเลย <laughs> ไม่ต้องทานอะไรทั้งนั้นนะหิวข้าวไม่หิวแล้วไม่เอาอะไรแล้วพอถึงบ้านปุ๊บผมหลับเลยครับผม ก็ได้ยินเสียงหายใจ ไม่ได้กลนคือผมนอนอยู่ได้ยินเสียง ยืดตานิดนึง อะไร คุณนึกออกปะเรานอนเนี่ยแล้วเราจะเป็นอารมณ์นี้ นะสมมุติเรานอนอยู่ อันนี้ผมนั่งหลับนอนแล้วกัน <laughs> อะไรมันแบบมันลดหน้าเราอะ ลอยตัวลดหน้าเราอยู่ ผมก็เอามือปัดๆงี้ ก็เป็นเสียง อะไรวะผมก็เลยลืมตาขึ้นมา <laughs> สิ่งที่ผมเห็น ตาโบนะตาโบ หมอผมตัวลอย กุมารตัวเขียว มากางเกงเสื้อไม่ใส่สังวานฮือฮ่า ตาโบ กุมาร สังวาน ผมจูบ ตัวเขียวนี่มาครบเซตเลยครับผม แฮ่ อะไรก่อน ผมก็นอนเงี้ย ปล่อยให้มันฮือฮ่าไป <laughs> รำคาญผมก็เลย เฮ้ย มาไงวะ <laughs> ถามมัน ยังไงวะ มาไงวะเนี่ยผมก็นึกในใจว่าเฮ้ย มันเป็นตัวเดียวกับที่ตำหนักเลยนี่หว่า ไป <laughs> ไล่เป็นหมาเลย ไป จะนอนผมก็บอกเงี้ย ไปง่วง ไม่อยากคุยด้วยไปมาทำไมลอยตัวอยู่ เหมือนเขาจะหลอกเรานะเขาลอยตัวมองเราอยู่อะ ตากระโบเงี้ย อันเนี้ยผมบอกของจริง เขาเป็นกุมารผีจริงๆแล้วก็ในตำหนักนั้นน่ะของจริงผีตัวนี้ตัวเดียวเลยที่ของจริงนอกนั้นไม่จริงอ๋อมีจริงอีกอย่างนะเบียร์กับแก้มครับผมจริงมากเพราะว่าเขากินจริงๆเลยนั่นแหละมีอยู่สองสิ่งที่จริงนะครับแล้วก็มาเฟีย ลูกสมุนเขานะทั้งแก๊งเลยข้างบนข้างล่างนะครับประมาณ10 กว่าคนทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับผมก็เฮ้ย เขากำลังอะไรเนี่ยแล้วเขาให้กุมารนั่นไงว่าแล้วว่าเขาต้องให้มาแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนให้มันหลอกอ่ะ อารมณ์แบบให้มาหลอกแล้วให้พวกเรากลับไปที่ตำหนักอีกหรือเปล่าอันนี้นะผมคิดนะครับเพราะผมได้พูดกับเพื่อนๆไว้แล้วว่า ทุกคนถ้าเกิดว่าเจอกุมารนะฮะเข้ามานะครับผมก็ ขอให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมนะ area <laughs> area ทุก area บินด่วนหมายถึงว่าไม่ <laughs> หนีไปเลยประมาณนั้นไล่ให้หนีไปเลยนะครับผมเจอก่อนเลย 7 โมงเช้านะ มาม่าก็มาเปิดประตูดูเลยมาเคาะประตูก๊อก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 ผมก็เปิดเข้าไปได้เลยครับไม่ล็อกเพราะว่าเราง่วงเราง่วงเราไม่ได้ล็อกประตู เราหลับเลยฮะ มาม่าก็เปิดประตู อะไรลูกอ๋อผีมาเดี๋ยวค่อยเล่านะขอนอนก่อน <laughs> สวดคาถาไล่มันไปมันก็ไป พอไปแล้วก็กระโดดหน้าต่างอ่ะคือเขาลอยตัวอยู่แล้วเขาก็กระโดดหน้าต่างเลยแบบไร้ทิศทางไม่ใช่มนุษย์อ่ะมันเป็นท่าทางที่มนุษย์ทำไม่ได้ครับ เขาก็กระโดดไปจากนั้นก็เรียงตัวเลย ใครโดนอะไรยังไงแบบไหนอะไรเงี้ยมีเสียงบ้างได้กลิ่นเน่าๆบ้างหรือว่าเห็นอะไรแวบๆๆบ้างอะไรเงี้ยก็ต่างคนก็จะมาเล่าให้เราฟังก็จะถัดวันกันเลยนะครับ บางคนก็เจอช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับผมผมเจอ 7 โมงเช้าอีกคนนึงเจอ 7 โมงครึ่งอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยังไม่ได้คุยกันเลยสักคนเดียวแล้วก็ตอนตกกลางคืนเรามาคุยกันประชุมสายกันแล้วก็มาคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเงี้ยนะครับ ก็เขามาจริงๆนะครับผมก็เลยเล่าเรื่องของบ้านพี่ฮีทให้พี่ฟังว่า เรื่องของเรื่องคือพี่ฮีทเขาถามว่าขอถามหน่อยว่าคนที่บอกอ่ะเขาเป็นลักษณะยังไงผมก็เลยบอกว่าไม่รู้ดิเห็นผมยาวๆแล้วนอนหันหลังให้อยู่แล้วก็หน้าตาแบบสวยๆอ่ะ ผอมนะ แล้วก็เห็นแต่เท้าแต่ว่าเท้าเนี่ยไม่ ได้แบบว่า มันแปลกตรงเนี้ยครับ เท้าเขาอ่ะมันเรืองแสงยังไงก็ไม่รู้นะครับ ผมก็งงๆนะครับเพราะว่าโคมไฟมันอยู่หัวเตียงใช่ไหมแต่เท้าเขามันเรืองแสงผมเห็นตัวเขาว่าเรืองแสงทั้งตัวเลย ขาวจั๊วะเลยอะครับแล้วผมก็งงนะผมก็มานั่งพิจารณาแล้วย้อนกลับไปคิดว่าที่เราเห็นน่ะมันไม่ใช่คนนี่หว่าอย่างเงี้ยนะครับแต่ตอนถ้าพี่ฮีทเขาไม่มาถามผมก็จะคิดว่าเป็นคนนะครับเพราะผมคิดว่าพี่ฮีทอยู่กับพี่สาวไงผมก็เลยคิดว่าคงจะเป็นห้องพี่สาวเขาอะไรเงี้ยนะครับปรากฏว่าพี่ฮีทเขาก็เลยบอกว่า มาดูห้องอีกทีหนึ่งไหม แล้วผมก็ ทำไมอ่ะมีอะไรอ่ะ สิ่งที่ไปเห็นนะคือห้องนั้นนะครับ เตียงไม่มี โคมไฟ ไม่ได้กวาดไม่ได้ถู แล้วก็ไม่มีพัดลมเก่าๆแบบนั้นด้วย นะครับ มีค้างคาวมาขี้ด้วยครับผม แล้วไอ้สิ่งที่เราเห็นวันนั้น มันเมื่อคืนนี่เองนี่นาวันก่อนนี่เองนี่นาแล้วมันหายไปไหนล่ะอวตารหรือเปล่า <laughs> ผมคิดงี้เลย งงมากพี่ฮีทเขาก็เลยบอกว่าเอ้า เห็นจริงๆไงคือเราไปเห็นเข้าแล้วอะไรเงี้ยนะครับ แต่พี่ฮีทเขาก็ต้องอยู่ต่อไปครับผมเพราะว่าเขาบ้านเขาครับ <laughs> คือผมจะต้องพูดอย่างนี้ก่อน ที่ผมจะพูด เรื่องที่เขาให้ไปดูห้องอ่ะ เขาอ่ะอยากให้ผมไปชี้เป้าว่าห้องไหน ใช่เปล่าถ้าใช่ห้องนั้นแล้ว <laughs> ก็เหมือนบ้านผมอะ แม่ตะเคียน <laughs> เสาตกน้ำมัน <laughs> นะเพราะเป็นบ้านเก่าสมัยแบบโบราณนะครับที่ ปลูกไว้ในสมัยกรุงเทพ ไม่เจริญขนาดนี้นะ ผมก็เลยแบบเอาอีกแล้ว <laughs> ให้ผมไปชี้เป้าผมก็บอกนี่ไงห้องนี้เลยไอ้ไหนลองเปิดเข้าไปดูสิชึง เอ้ามีแต่ขี้ค้างคาว <laughs> นะแล้วก็อะไรอ่ะเตียงไปไหนอ่ะแล้วไอ้หัวเตียงที่มีไฟอ่ะโคมไฟไปไหนอ่ะพัดลมที่เป็นพัดลมเก่าๆอ่ะไปไหนอ่ะ <laughs> แล้วผ้าแพรที่ห่มสีแดงๆเอ้าไปไหนล่ะเอ้างงแล้วไงใช่ห้องนี้ใช่ไหมใช่ดิขึ้นมาจากบันไดเนี่ยแล้วก็เลี้ยวมาปุ๊บเจอห้องนี้เลยก็เลยเห็นไฟส้มๆแล้วครับผมก็เปิดเข้าไปครับผมเปิดเข้าไปเสร็จผมก็เจอพี่คนนั้นครับผมก็เลยถามว่าห้องพี่ฮีทอยู่ไหนครับห้องพี่ฮีทอยู่ไหนพี่เขาตอบผมเลยครับว่าห้องฮีทเดินตรงไปตรงไปตรงไปห่มผ้าอยู่ เฮ้ยหันหลังให้เราดีกว่าห่มผ้าอยู่ ห้องฮีเดินไปไปน้องแล้วน้องจะตู้หนึ่งตู้เดินลงตู้ไปโอ้โหห่วงใยผมมาก เดินลงไปผมพาอยู่นะสีแดงผ้าแพรนะอย่าลืมนะทุกคน แล้วน้องไปเลี้ยวซ้ายลงไปนะมันไม่ใช่ห้องพ่ออ๋อห้องพ่อเหรอครับแล้วเลี้ยวซ้ายตรงไปให้สุดเลยสุดทางจะเจอห้องของฮีจ้ะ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 เลยครับ จ้ะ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  เอาอีกแล้ว พี่ฮีทก็บอกว่า จะเลยท่านี้เราฮีทต้องทำยังไงนะฮีทต้องอยู่ที่นี่ต่อไปไง ทุกคนก็เห็นนะครับบางคนเขาก็รู้สึกนะแล้วก็เจ้าของบ้านรวมทั้งพ่อพี่ของฮีทเขาก็เห็นนะครับแล้วแต่ตอนเนี้ยฮีทอยู่คนเดียวนะแล้วก็อยู่กับแฟนบ้างอะไรบ้างอย่างงี้ แฟนเขาเห็นบ้างอะไรอย่างงี้เราไม่รู้ว่าสาเหตุที่เขาเลิกกันนั่นมันมาจากพี่สาวคนนี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่ามันมีเรื่องนี้ขึ้นจริงๆอันนี้คือเรื่องจริงแน่นอนครับแล้วก็เรื่องผีที่เขาให้เรา เห็นก็คือน้องกุมารที่ สังวรตัวเขียวๆตาโบ <laughs> มีผมจุก นั่นแหละครับแล้วก็ใส่อะไรเขาเรียกอะไรนะตากล้องครับเขาเรียกอะไรนะครับ อะไรนะครับ ไม่ใช่ฮะไม่กางเกงฮะเขาเรียกอะไรครับผม จงกระเบนครับผมเฮ้ยเราก็เรียนนาฏศิลป์นี่หว่าเขาเรียกจงใช่ไหมนั่นนะครับแต่มันจงสีเขียว ผมก็เลยแบบ อะไรวะ เพราะตอนผมเรียนนาฏศิลป์ผมใส่จงสีแดงไง ตึ้ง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 อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยงงๆนิดนึงเอ้ยอะไรของเขาอะเรายังไม่ใส่กำไลข้อเท้าเลย <laughs> ตอนเด็กๆเราใส่นี่หว่าแต่มันเป็นคนละข้อเท้ากัน ทำไมเขาต้องให้มาหลอกเพราะว่าจุดประสงค์ของเขาคือให้เรากลับไปอีก แล้วก็ให้เราเชื่อ แล้วก็ให้เราแบบว่าอุ้ยผีหลอกเราอะให้ท่านครับช่วยด้วยครับโยนครุฑมาให้ผมอีกได้ไหมครับ <laughs> ผมเอาไปปราบผี แต่ว่า ไม่กลัวหรอกครับเพราะว่าแหล่งที่มานั้นเขาพร้อมกรอบมาเลยเรารู้แหล่งที่มานะ พอเราไปแถวนั้นบ่อย เรา <laughs> ก็เลยแบบมันไม่กลัวหรอก แต่ว่าถ้าบารมีของครุฑจะมีก็ต้องคนที่นับถือแล้วก็ คนที่นับถือไม่ได้งมงายนะผมกำลังจะพูดอย่างนี้คนที่นับถือต้องสวดมนต์ภาวนานะครับแล้วก็ มีสมาธิจิตนะครับแล้วก็ เสริมพลังในตัวเองฮะณตอนนี้ครุฑท่าพระจันทร์ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่ได้ว่าใครนะ เรื่องนี้ก็มีการ ได้ปรึกษากันแล้วว่าเอามาเล่าดีไหมดี เป็นประโยชน์ถึงไม่ได้เป็นคำถามในช่องแต่มันเป็นประโยชน์ต่อผู้คน <laughs> ผมก็เลยเอามาเล่าเถอะเพราะว่ามันดีนะครับตรงที่ว่าตำหนักจริงๆเขาก็มี นะครับเราผมไม่ ให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมไม่บอกจุดสังเกตดีกว่าว่าตำหนักจริงๆเขาเป็นยังไงนะครับแต่จุดที่ มันสังเกตเห็นได้ถ้าตำหนักปลอมนะครับตั้งแต่เรี่ยรายเงินให้เดินคานเข่านะครับ ไม่ได้เดินดินั่งคานเข่านะ อย่าไปนั่งตรงนั้นอย่าไปนั่งตรงนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้กินเบียร์กินเหล้าต้องถวายเหล้าถวายเบียร์ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้กำหนดไอ้นู่นไอ้นี่อะไรแบบมันไม่ใช่ไง มันต้องมีวิจารณญาณด้วยนะคนที่เข้าไปในจุดๆนี้นะครับคุณทุกข์อ่ะคุณเข้าไปได้นะครับ แต่บอกตัวเองก่อนว่าเรา ทุกข์เรื่องอะไรก่อน เราหาสาเหตุความทุกข์เราให้เจอก่อนที่ตัวเราพอเราเจอความทุกข์ที่ตัวเราแล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะไปขอความช่วยเหลือใครอ่ะเขาถึงจะช่วยเราถูกทาง มันอาจจะไม่ใช่ร่างทรง ต่างๆที่เขาโกหกเอาเงินเราก็ได้แล้วก็ให้เราอ่ะ คานเข่าไปหาเขาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้วก็มีมาเฟียด้วยแล้วก็มาทายผมผิดๆถูกๆอย่างเงี้ย โดยเฉพาะผมเนี่ยนะบอกเลยว่า หมอดูอ่ะ หรือหมอมันจะเดากันหมดเลยอะครับเพราะว่าเอาแค่แบบ จริงๆมันก็ไม่ใช่แล้วครับ สนุกสนานอย่างนี้ก็ไม่มีอะมันอะ มันคืออะไรก่อน <laughs> มันไม่ใช่ไงเราก็เลย เราเนี่ยแหละที่เพื่อนอยากให้ไปเพราะว่าจะได้รู้ว่าจริงหรือไม่จริงเข้าใจไหมครับทำไมเพื่อนถึงอยากให้ผมไปหนึ่งผมเห็นจริงสองคือว่าคนนั้นจะทายผมไม่ถูกแน่นอนนะแต่ตอนนี้นะถ้าเขามาดูกันอยู่เขาก็คงทายผมถูกทั้งประเทศแล้วครับผม <laughs> ก็เอางี้ สังเกตดูนะครับ มีความทุกข์นะครับดูทุกข์ที่ตัวเองก่อนว่าเราทุกข์เรื่องอะไร หาคำตอบให้ตัวเองก่อนแล้วก็สอง พอเวลาที่คนเขาบอกว่าเฮ้ยไปดูร่างทรงที่นี่ดิจริงไม่จริงอย่างเงี้ยคุณใช้วิจารณญาณของตัวเองอะว่าร่างทรงเขาจะช่วยคุณได้ไหมว่าคุณไม่ได้โดนผีเข้าไงคุณจะไปดูอะไร นะครับ คุณไม่ได้โดนทำของไง คุณจะไปโดนอะไรนะครับแล้วของที่ทำของหรือว่าผีเข้าเนี่ยก็ไม่ได้เข้าเราง่ายๆนะครับ คุณจะต้องดวงตกดวงซวย หรือว่าชะตาขาดหรือว่าอะไรจริงๆอ่ะซื้อสุดจริงๆของชีวิตอ่ะสิ่งพวกนี้ถึงจะวิ่งเข้ามาหาเรา นะครับหรือว่าลมเพลลมพัดหรือว่าเราแบบว่าปากพร่อยอันนี้พูดเลยว่าไปทักนู่นทักนี่อย่างเงี้ยเราก็จะโดนโดยง่ายๆดายๆเลยนะครับ แล้วก็คนที่เขามีจริงๆอ่ะ ก็จริงครับ ไม่เถียงนะเพราะว่าม้าทรงเนี่ยอันตรายนะครับพอทรงปุ๊บเขาเอากลับไปปั๊บคือหมายถึงทรงปุ๊บแล้วตายปั๊บอ่ะผมก็เคยเห็นมาแล้วนะครับ ก็ต้องพูดว่าของจริงเขามีแต่เวลาเขาเอาคืนเนี่ยเขาตายนะครับอย่าเล่นนะครับกับสิ่งที่มองไม่เห็นอย่าดูถูกกับสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับผมก็จะขอฝากเอาไว้นะฮะเพราะว่าผมก็ไม่ดูถูกพี่กุมารคนนั้นเหมือนกันนะที่ตาโบสังวานตัวเขียวอะไรผมไม่ดูถูกนะเพราะเขามาหาผมจริงๆแล้วเขาก็มาหาเพื่อนๆจริงๆแต่ว่าตำหนักนั้นมีจริงอยู่แค่2อย่าง คือ เหล้าเบียร์ กับแก้ม และกุมารผี ครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามเรื่องเล่า2โลกของเราและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ